เป็นยังไงบ้างคะ มาเรียน
มาเรียน
คอร์สระยะสั้นเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ ได้ความรู้เยอะแยะเลย
มีอะไรให้บ้าง
มีหลายอย่าง มีความรู้สึกดีๆกับคุณครู
เออ มดลูกก็ได้
มดลูกก็ได้ เออ นม มดลูกดีมาก นม นวดนม นม
แก๊งนี้ โอ้โห แบบว่าแก๊งนี้ได้แบบว่า
ใช่ มดลูก
2,500 ฉันงงมาก มีกล้าเปิดฉันก็กล้าสอน แสนล้านค่ะ
คุ้ม 2,500 เนี่ยคุ้มคอร์สเนี่ย
เออแต่คงไม่ได้เปิดอีกแล้วแหละ <laughs> มีวันที่ เดี๋ยวนะ มีวันที่ 26 27 28 อีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้มีจองมาสี่คนนะ
ค่ะ
ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ เนี่ย ท้าทายเนาะเออ
ค่ะ
มีให้หมด ไม่มี
ใช่
มีแก้อะไรนะ
สะบักจม
สะบักจมนะไม่น่าเชื่อคอร์สราคาแค่นี้
จ้ะ
โกยมดลูก
ปั้นนมค่ะ
โอ้โห
โอ้ ดูนม นมหนูนี่ดู
นะคะ หลังจากที่เราเรียนแล้วยังมีการ
ก็ซ่อม
ซ่อมร่างนะคะ ค่ะ ซ่อมร่าง
อันนี้ซ่อมร่างการันตีดีมาก
ดีมาก
ดีมาก เบา เพราะว่าเป็นหมอนวดอยู่ที่ประเทศสวีเดน อยากมาเรียน
เพิ่มเติม
เพิ่มเติม
เออ เออ เออ
นี่ก็มาให้คุณหมอซ่อม
เออ คุณหมอ
ให้
เออ
2-3 ชั่วโมง เบา
3 ชั่วโมง
จ้า 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง เอาเออ
ดี เบา
ยกโครงยกเครื่องให้ใหม่เรียบร้อย
จ้า
เออ
สุดยอด
กลับไปนี่คงจะ
สุดยอด
แสนล้าน
แสนล้านแน่นอน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ